สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแป้งกล้วยนะคะ แป้งกล้วยมีประโยชน์อย่างไร มาฟังกันดูจ้า
เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่ากล้วยน้ำว้านั้นมีประโยชน์มากมาย แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงกล้วยดิบก็มีคุณค่าทางอาหารมากมายด้วยเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นคนไทยที่คุ้นเคยกันมานานแล้วว่ากล้วยดิบนั้นมีสรรพคุณทางยา ช่วยแก้อาการท้องเสียสมานแผลในลำไส้รักษาแผลในกระเพาะอาหาร และช่วยแก้อาการท้องเสีย โดยในกล้วยดิบนั้นมีสารแทนนิน สามารถช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ช่วยปกป้องการทำลายผนังกระเพาะลำไส้ นอกจากนี้ยังสามารถรักษาโรคกระเพาะและโรคกรดไหลย้อนได้อีกด้วย อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่แพ้กลูเตนที่อยู่ในแป้งสาลีนะคะ เราสามารถทำผงแป้งกล้วยดิบเนี่ยมาใช้แทนกับแป้งสาลีได้ด้วยค่ะ
วิธีการเราก็นำกล้วยดิบนะคะ ที่เรามี ผ่าออกนะคะ แล้วก็ ก็จะได้กล้วยดิบแบบนี้ควรนำมาแช่นะคะ ในน้ำที่มี มะนาวอยู่ตรงไหนนะเปลือกมะนาว นี่นะคะ บีบไปด้วยในน้ำที่ผสมกับน้ำมะนาวนะคะ เพื่อให้กล้วยไม่ดำนั่นเอง ก็จะได้กล้วยแบบไหนเอ่ย
ผลกล้วยดิบที่แช่ลงในน้ำที่ผสมกับน้ำมะนาวนั้นจะทำให้ผลของกล้วยนั้นเป็นสีขาวนะคะ เมื่อแป้งกล้วยที่ได้ก็จะมีลักษณะเป็นสีขาวด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำมีดปอกผลไม้นะคะ มาฝานบางๆนะคะ เพื่อที่เวลานำไปตากเนี่ยตัวกล้วยเนี่ยก็จะได้แห้งได้เร็วด้วยนะคะ นี่เลยจ๊ะจ๋าก็อยากจะขอลองหัดทำกับเขาบ้างนะคะ แต่ไม่ work เท่าไหร่งั้นเดี๋ยวจ๊ะจ๋าขอตากก็แล้วกันนะคะ ก็หยิบแผ่นที่เราฝานบางๆนำมาตากนะคะผึ่งแล้วก็เอาออกไปตากแดดนะคะ ให้แห้งสนิทเลย หลังจากเรียงเป็นกระด้งแล้วก็เอาออกมาผึ่งแดดนะคะ เราจะตากแดดจนกว่ามันจะแห้งสนิทนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็นำกล้วยที่ตากแห้งแล้วเนี่ย เอามาบดในเครื่องปั่นให้เป็นผงอย่างละเอียดนะคะ เมื่อบดและปั่นอย่างละเอียดแล้วก็ใช้กระชอนที่ตาถี่ที่สุดนะคะ นำมา ร่อนแป้งกล้วยดิบของเราก็จะได้แป้งกล้วยดิบที่ละเอียดมากค่ะ ส่วนวิธีการชงรับประทานง่ายนิดเดียวจะชงในน้ำธรรมดาหรือในน้ำอุ่นก็ได้นะคะ ชงเสร็จดื่มทานก่อนอาหารนะคะ ก็จะช่วยป้องกันอาการกรดไหลย้อนได้เป็นอย่างดีค่ะ ต้นกล้วยบ้านจ้าจ๋ามีเต็มสวนเลย ลองทำกันดูนะคะ ติดตามจ้าจ๋าได้ที่ช่อง YouTube จ้าจ๋า Family และเพจ Facebook เด็กบ้านบ้านนะคะ